สวัสดีครับ รายการเกรียนทัวร์ของเราวันนี้นะครับ เป็น EP ที่ 9 แล้วนะครับ ก็จะพามาเที่ยว Hall of Dark ครับผม โอเคครับ เราไปลองไปดูกันเลยครับผม สำหรับ dungeon นี้นะครับ ความหฤโหดของมันอยู่ที่ ศัตรูระหว่างทางเนี่ยจะแจกพิษให้เราเต็มหัวเลยครับ มันจะแจกให้เราเยอะมากมายเลย เพราะฉะนั้นการจัดทีมของผมก็เลยเลือก lead เป็นเวโรโมสครับ เจ้าเวโรโมสนี่ก็จะช่วย สามารถลบพิษบนหัวเราได้ทุก turn ทุก turn นะฮะ ก็ช่วยผ่อนหนักเป็นเบาได้ แล้วก็ ต่อมานะฮะ เอเรียก็หน้าที่ของชีก็คือ ทำการหยุดทำการเบรกเกมในระหว่างทางเนี่ยนะฮะ ในการเดินทางไป ผมก็ไม่รู้ว่า จะไปได้แค่ไหนนะฮะ เพราะว่าเพิ่งเอานางมาลงเป็นครั้งแรกเหมือนกัน ต่อไปเทรนครับ ก็ทำหน้าที่สาดพิษ ซึ่งการฆ่าบอสเนี่ย ผมก็จะใช้วิธีสาดพิษเหมือนเคยฮะ ก็ตัวสาดพิษหลักๆ ก็จะมีเทรนกับบาเลต้าเนี่ยแหละครับ บาเลต้าก็เนี่ยฮะสาดพิษแล้วก็ ช่วยลดเกจได้ล้าง ATB ของบอสได้ แล้วก็ตัวต่อไปอานาเวลนี่ก็เป็นตัวที่ สำคัญอย่างหนึ่งคือช่วยรีมูฟพิษบนหัวเราได้ฮะ เพราะเดี๋ยวมันจะยิงใส่เรากันอย่างสนุกสนานเลยครับ ซึ่งถ้าใครไม่มีอานาเวลเนี่ยนะฮะ ไม่ต้องเสียใจนะฮะ มีการูด้าน้ำครับที่ใช้ทดแทนกันได้ฮะ หาง่ายด้วย up skill ง่ายด้วยครับ ไม่ต้องคิดมากครับตัวนี้มีตัวทดแทนนะ หาได้ง่ายเลย อ้าวไม่ฮิวละอีหนู โอเคทิบูเลนติด โอเคครับ ผมผ่านได้ รอดไป นี่นะฮะ การทำงานก็ไม่มีอะไรมากเลย อย่างที่กล่าวมา เราก็จะผ่านด่านนี้ได้อย่างสบายๆ นี่เราก็มาดูกัน ได้ลูกกลาง2ลูกฮะ น่าภูมิใจเหลือเกิน โอเคครับ สำหรับทริปนี้ผมก็ ขอลาไปก่อนเท่านี้นะฮะ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ